พี่พี่ตุ๊ก
เฮ้ย
พี่ตุ๊กเคยเคยสั่งเย็นตาโฟกินไหม
เคยเคย
แล้วแล้วแบบสั่งมาแล้วมันไม่เย็นอ่ะเคยเจอวะ
เอาเพราะมันก็ร้อนเลยเย็นตาโฟ
<laughs> ใช่ไหม
เอาเย็นตาโฟเย็นตาโฟไม่ใช่ร้อนเย็นไม่ใช่ร้อนร้อนเย็นตาโฟ
บอกเย็นตาโฟ ใช่
โฟเย็นตาโฟ
แม่พี่ตุ๊กต้องว่าแม่ค้าบอกว่าเนี่ยสั่งเย็นตาโฟทำไมไม่เย็นเลย
อืม
Let's fight together.
แม่ แม่ค้าจะราดหน้าเอาแล้ว
<laughs> ไม่
หน้าพูดเหมือนผมเลยเห็นไหมโอ้
<laughs> ไม่ไม่เอาต้องสั่งอย่างงี้พี่ เออ เอาเย็นตาโฟ สามชามหนึ่งแล้วก็ ขอน้ำแข็งเปล่าถ้วยหนึ่งด้วยแก้วหนึ่งด้วย
อืม
อ๋อ
แล้วพอสั่งมาก็เทน้ำแข็งใส่ไงจะได้เย็นเย็น
แม่ค้ามองหน้าเชื่อไหม
เออแม่ค้ามองเลยอ่ะไอ้นี่มันกินแปลกๆว่ะ
เฮ้อบักออกมาแล้วโอ้โห
อืม
เกลียดเวลาตอนล่มถึงพื้นแล้วมันบัก
ใช่ลงแล้วหัวทิ่มเลย
ชอบพูด
ใช่
อะไรแปลกๆ ใช่ไหมพี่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 ตุ๊กเอพี่ทีเคบอก
I need a weapon.
ใช่
สั่ง ข้าวหน้าข้าวหน้าเป็ดมาไม่มีเห็นมีหน้าอะไรมีแต่เนื้อ
มีแต่เนื้อเป็ด
อืม
ผมว่าผมว่า
ใช่
อืม
อาหารมันไม่แปลกหรอกโอ้ว่าแปลก
I got supplies.
ไม่ไม่ผมผมอยากอยากกวนตีนแม่ค้าเฉย
อืม
ถ้าเกิดไปพูดแบบนั้น
ระวังแม่ค้าเขา แม่ค้าก็สั่ง ผัดตีนเป็ดพิเศษตีนให้นะ
<laughs>
ยำตีนเป็ด
พี่ไปพูดไปพูด พูดต่อหน้าแม่ค้าเอ้าแล้วไหนแล้วไหนหน้าหน้าเป็ดอ่ะ
อืม
แม่ค้าบอกรอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเลาะมาหน้ามาให้
<laughs> ใช่
ここに物資があるよ。
I got supplies.
อะไรเอ่ยคูณสี่ มีใครเอาไหมให้คูณสี่
เอาเลยพี่ ผม ไม่มีก็ เฉยๆอะไม่มีก็
โอเคงั้นเดี๋ยว
ขอแค่มีโฮโลอันเดียวใช้ได้
ผมลงไปเอา
ไหมครับ ไหมครับบอกเราแป๊บหนึ่งนะอยากได้อยากได้หน้าใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวกูจัดให้
เดี๋ยวแม่ค้าก็เลาะหน้าคนถาม
ครับ ไปลงนี่ ไปเช็คดูเมืองนี้ไหมพี่
ได้บลอมสเตอร์นะเฮ้ยมีเสียงปืนมีเสียงปืน
บอม ครับผม
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
บนเขา
Marked a location.
ลงข้างบนเลยไป
เสียงปืนบนเขา
ใช่ใช่ลงทางล่างนู่นน่ะ
สามแยกนู่นนะแน่เลยพี่สามแยกแน่เลย
นู่นนู่นนู่นเห็นแล้ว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 
Marked a location. Marked a location.
สองคนผมเห็นสองคน สามคน อยู่ตรงที่มาร์คสามคนอยู่บ้านเหลือง
โอ้ครบตี้
Marked a location.
ครบตี้ครบตี้ครบตี้
ครบตีนะโอเค
เอาไงพี่ รีบจัดการ
เดี๋ยวผมอ้อมไปดู
รีบวางแผน
ผมไปเอง
ได้พี่ได้
ผมผมลูกซองพี่ผมขอไปพี่ตุ๊กแล้วกัน
ได้โอ้ดูพี่ตุ๊กด้วยผมมาทางนี้ก็แล้วกัน
ตามผมมา เดี๋ยวผมไปทางนี้ดีกว่า
ผมเก็บเสียงผมเน้นยิงไกล
I got supplies.
มันอยู่บนบ้านเหลืองแล้วผมเห็นวิ่งอยู่บนบ้านเหลือง
โอเคพี่
เฮ้ยมีรถมาว่ะ รถมา
ใช่
คุณตี้คุณตี้
จะชนผม โอ้ยจะชนผม
เอ้ย
ระวังพี่
บ้านเหลืองแม่งยิงผมแม่น
จอดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้ชิบหายเกือบตาย
บ้านเหลืองยังอยู่
แหมเก่าแล้วเกินวิ่งมาคนเดียว
ดีแล้วผมซ้อนพี่
ระวังนะตุน
อืม
บ้านเหลืองโดดลงมาแล้ว
โอเคพี่
Marked a location.
มันมาทางไหนพี่โดดมาทางผมปะ
ไม่รู้ไม่รู้ ผมผมมองไม่เห็นแล้ว
พี่
ผมกำลังย้ายจุด
พี่ตุ๊กผมผมกำลังเข้า
Defend the mark.
ว่าวิ่งวิ่งมาพี่ว่าวิ่งอ้อมมา
อยู่นู่นอยู่อยู่หลังหิน
เฮียหลัง
เฮ้ย
Marked a location.
เข้าอ่ะ
หลังมา
โอ๊ยฝั่งนี้ก็เห็นผมอีก
เรียบร้อยน็อกแล้วน็อกแล้ว
โอเคพี่พี่ตุ๊กมีสมองว่ะ
ตุนระวังตุนระวังมีคนนึงวิ่งอยู่นะตุน
เดี๋ยว
วิ่งไปบ้านเห็ดแล้ว
หลังหลังหินดีกว่าพี่ตุ๊ก
มันมาเหรอ
หลังหินดีกว่า เดี๋ยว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 หลังมา เดี๋ยวรีบเข้าบ้านเหลืองเลยดีกว่าพี่ตุ๊ก
Marked a location.
ตุนล้มอยู่คนหนึ่งตุน
ใช่ตรงนั้นตายแล้ว
รีบรีบเก็บเลย
มาแล้วมาแล้วมามามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพี่มา
Marked a location.
โอ้ไม่น่าขยับเลยเมื่อกี้
มันไม่รู้พี่ชุบได้ เฮ้ย
เอาขยับทำไม มันระเบิดมาแล้ว
โทษโทษโทษพี่
เรียบร้อยน็อกแล้ว
สวย โอเคขอบคุณครับพี่
ตุนชาร์จสอง
ไม่น่าไม่น่าขยับ
ชาร์จไอ้
ไม่ใช่แล้ว
เลยมันจะเสร็จอยู่นะ
สองตัวนี้ก่อน
ครับ เลยไม่รอด
ไปไป
โอเค
เข้าได้เข้าไปก่อนเลย
เสียงอยู่หน้าผมเลย
ครับผม
โอ๊ยน็อกคู่ตุนสวยสวย
หมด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 ตี้หมดตี้หมดตี้
สวยโอ้โหแม่ง สุดยอดตุน
พี่พี่พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กเหมาหมดเลยอ่ะ
จะแบกกูไปไหนตุน
ใช่ใช่ แบกเข้าบ้านไงเออ
เราแบกแล้วก็ไม่ชุบด้วยนะ
เออกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบเอง
<laughs> Thank you thank you อื้อหือผมไม่ได้สักคิวเลยเมื่อกี้ ตูนฟาดเรียบหมดเลย
Không.
เอาเหรอ แล้วใครได้อะ
ผมผมถึงพี่พี่ตุ๊กกับตูน
ผมได้ผมได้ผมยิงหมดเลย
สวยพี่ตุ๊ก
<coughs> ผมเก็บสามเลยเยอะ
ผม ผมถึงบอกในวันนั้นบอกผมบอกโอ้โหตูนโคตรแม่นนั่งบนรถยังยิงโดนและไอ้ไอ้นั้นมันอิจฉาบอก
มีคนมีคนมีคน
บอกเฮียแม่งโอยเกิน
Marked a location.
ไหนตรงไหน
ตรงที่มาร์ค
อ๋อตรงนั้นเหรอ
อยู่หินละ
Marked a location.
โอเคโอ้โหเยอะตายคาที่เลย
ตูนได้อะอืมคุณคุณยุ้ยเขาอะบอกว่าเมื่อกี้ตอนเล่นกับผมอะเขาบอกว่าเล่นกับพี่ตุ๊กแล้วพี่ตุ๊กกับฝีมือไม่ตกเลยอะไปแอบเล่นที่ไหนมาหรือเปล่า
สุ่ม
ผมก็บอกว่าไม่อะเพราะว่าไม่เห็นพี่ตุ๊กออนเลย
<coughs> อืม
แต่แต่วงเหมือนจะไปข้างหลังนะพี่เมืองที่เรามา
ไม่คนเคยเล่นคอมแล้วมาเล่นโทรศัพท์มันเล่นไม่ได้มันเล่นยากอะ
ใช่
ผมเล่นได้ทั้งสองอย่างพี่คอมได้มือถือได้
เมื่อก่อนนะผมเล่นมือถือเก่งนะ
รู้สึก
อืม
แต่พอมาเล่นคอมแล้วไม่กลับไปเล่นมือถือไม่ได้แล้ว
โอ้โหไม่ได้เลยผมปวดหัวเลยอะ
ผมผมนี่รู้สึกว่า
เล่นมือถือ
มือมือถือจะเก่งเก่งกว่าคอมด้วยซ้ำถ้า พับจี พับ จี Mobile นะพี่
ใช่ เอ่อมือถือมันมันเร็วกว่าคอมอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
โอ้เก่งด้วยแหละแม่
ความความลั่นไกลอ่ะดูได้เลยเออ
เฟรม ครับ
ลองยืน
frame rate
อ่าคอมกับคอมกับมือถืออะลองยืนดึงดวลกันเดี๋ยวว่าใครน็อกก่อนนะ
<laughs>
จริงๆมือถือกินก่อน
คือ
frame rate มันดีกว่าเยอะ
คือ frame rate มันไม่ drop ไงข้อดีของมัน
ใช่เวเวลาชาร์จกันเนี่ยคอมนี่กระตุกแบบสุดๆอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่
<coughs> เนี่ยเครื่องบินบินผ่านมันกระตุกหน่อยนึง
ใช่เป็นเหมือนกัน
ผมไม่รู้สึกพี่เฉยๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
แหมคนใช้มือถือ
ใช่มือถือไงมันเกมมือถือมันปกติอืม
เฮ้ย มีคนยิง สามแยก บ้านสามแยก
อยู่ตรงไหน
อยู่ที่โบสถ์อยู่เอ้ย
สามแยก
มา มาทางนี้แล้วนี่หว่า อยู่แถวๆเนี้ย
Marked a location.
โอเค
Watch out!
มันจะมาเอา airdrop แน่ๆเลย มี airdrop อยู่ตรงนี้นะฮะ
Marked an airdrop.
โอเคพี่
ผมดักอยู่แต่มันต้องมา
ดูไหม
อ๋อตรงไอ้ดรอปใช่ไหมพี่
มันมา
ใช่ มีคนอยู่แถวนั้นด้วย ใช้ snipe ยิงอยู่เมื่อกี้
อืมไม่ถึงวะไกลกันเดี๋ยวลอง mark ดูดิพี่กัด
Attack the mark.
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นมีคน
Marked a location.
ใครเห็นบ้าง
Marked a location.
ระหว่างกลางเลย ใครใช้ snipe ยิงได้บ้าง อ้าว ผมได้เว้ย
เฮ้ย
ไม่ขึ้นคิวอะตัวเดียว
กี่ตัวกี่ตัว
ไม่เห็น
แต่ว่ามันแค่ล้ม
ไม่เห็น
ไม่ทันแล้ว เฮ้ยมันมีเพื่อนเพื่อนมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว
พี่พี่มาร์กไหนผมไม่เห็น
ผมผมลากได้แล้ว แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยผมตกอีกแล้ว อยู่แถวแถวนู้นอะระวังด้วย
เฮ้ย
Marked a location.
หน้าหน้าพี่ตุ๊กเหมือนมีคน
ใช่ใช่ตัว
ใช่ปูสโมกอยู่
ชุดแดงชุดแดงชุดแดง
ผมลากเพื่อนมันตายแล้ว
แล้วสมมติเก็บของเพื่อนมาอยู่
เฮ้ย
เออเออหลังเข้าผม หลังมาได้ไงวะ
smoke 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 ปู
สวย
smoke
ไม่ต้องแบกนะไม่ต้องแบกนะตูน ชุบเลย
<laughs>
ผมผมผมเห็นแล้วพี่อยู่อยู่จุด อยู่ใกล้ๆบ้านบ้านหลังคารั่ว เห็นคลานไปแล้วยังไม่ตายด้วย เฮ้ย
Marked a location.
เข้าบ้านกันเข้าบ้านกัน
Marked a location.
ปั๊มยากัน ที่จริงต้องวิ่งกลับไปหา
อืมฝั่ง
เอ้ยโอ้ยออก
ไม่เป็นไรพี่
นู้นมีว่ะ
อย่าออก
ไม่เป็นไรพี่
ฝั่งนู้นมา
นอกวงนะ
ฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นมา
前方に敵がいるよ。
ฝั่งนู้นมา
สวยมากโอ
ตัวที่พี่ยิงน็อกเมื่อกี้พี่
หน้าโอมีคน
นั่นไงบ้านหลังคารั่ว
ได้ไหมนะได้ไหม
ผมยิงไม่ได้
ได้พี่ได้ได้มีสโมกอยู่
ผมใส่ก่อน
มันอยู่หลังไหน
บ้านหลังคารั่วหลังหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
มักไม่ได้พี่
โอ้ยมันจะตายแล้ว โอ้โหโดนจนได้มันอยู่ไหนวะ
เชี่ย แม่ง อยู่กำแพงอยู่กำแพง
Marked a location.
มันมันเจ็บเยอะเจ็บเยอะเจ็บเยอะ
เดี๋ยวนะพี่ กำลังหิวใหญ่อยู่ เดี๋ยวขึ้นไปเสริม
ตายแล้วตายแล้ว
มันเจ็บเยอะสวย
ตายแล้วตายแล้วเร็ว เก็บยาเก็บยาไม่มียาด้วยโอ้โหเหี้ยตัวนี้ไม่มียา
อือหือ
วงอยู่ที่เราวงอยู่ที่เรา
เหมือนจะอยู่ ตรง ประมาณเสาไฟฟ้าพี่
ข้างหน้าได้ยินเสียงปืนอยู่ โอ้โหยาผมเหลืออย่างละอันเอง
ผมมี first aid ห้าอันมาเอาผมได้
แบ่งให้ผมสักสองอันได้ไหม มีเสียงรถมีเสียงรถ
ได้ได้ได้
thank you thank you thank you
โอเคพี่ โอเคโอเค
โอ้โหมันรีบลากพี่ตุ๊กเลย
พอจะมี
ฝั่งตรงข้ามมีคน อยู่ภูเขาบนสามแยก
Watch out!
แป๊บนึงอ้อมก่อน สวยมากตูน
โดนพี่
headshot ด้วย เก็บระเบิดเก็บระเบิด
เหลือสิบตัว
อ๋อวงอยู่ที่เราเฮ้ย
มีเพื่อนเพื่อนไปชุบพี่เพื่อนมันวิ่งไปชุบ
อยู่ทางไหน mark หน่อย mark หน่อย
ตรงเนี้ย
Attack the mark!
เนี่ย
โอเคเห็น smoke แล้วโอเคเดี๋ยวเรา รอมันอุ้ยวงไปที่มันว่ะ
เมื่อกี้ยิงโดนเพื่อนนะ
แม่งวงไปที่มัน
ได้อยู่พี่เล่นได้อยู่ตรงนี้
คุยคุยไม่ได้แล้วนะลูกนอนแล้ว
ครับพี่
โอเคพี่ หลังผมมาหลังผมมาพี่ระวัง
เออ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  มันยิงผมอยู่ตรงโอมันยิงผมอยู่ ผมกำลังจะกลับไปหาโอรอแป๊บนึง
ไม่ต้องมาพี่ไม่ต้องมา
ไม่ได้ยังไงต้องเข้าวงอยู่ดี ใครมันปาไฟใส่โอวะ
ผมปาไฟใส่มันไว้ เอาไม่ยอมออกด้วย
Attack the mark!
ใต้ต้นไม้พี่
หินนี่ก็หลบไม่ได้เลย เห็นแล้ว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  สวยมาก โผล่หัวมายิงผมโดนโอ
ใต้ต้นไม้มีอีกตัวพี่ใต้ต้นไม้มีอีกตัว
สวยต้น ข้างหน้าเรามี ผมปั๊มยาแป๊บ เฮ้ยยังไม่หมดอ่ะนะ
ยางพี่มีสองตัว
โอหลบอยู่นั่นไหม เดี๋ยวผมช่วยโอดู อยู่ไหนวะ
กระตุกเลย มองไม่เห็น
ตูนดูฝั่งนู้นไว้นะ ผมก็ไม่เห็นนะ
ไม่มีระเบิด
ผมมี
อ๋อรู้แล้ว อยู่หลังหินฝั่งโน้น พี่พี่พี่ทีเคตรงโน้นมีแต่ผมมาร์คให้
เห็นแล้ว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 
Attack the mark!
เอ้าโดนโดนฝั่งนู้นแย่งว่ะ
ข้างๆ
ไม่โดนฝั่งนู้นแย่ง
ตรงนี้ก็มี
Attack the mark!
เอออยู่งั้นเอาไว้ มันอยู่หน้าหน้า
Watch out!
สามสามเหลือสามสาม ปั๊มยาเลยสุดท้ายแล้ว อยู่นู่นคนหนึ่ง
Marked a location.
อ้าวตาย
อืม เนี่ยกินไก่
อืมอย่าลืมติดตามช่อง ที เค เจ เรื่อยลิ้นพันกันเอาใหม่ TKJKYT Channel ไว้ด้วยนะครับ โอ้ยเจ็บกัดลิ้นตัวเอง
ลิ้นพันกัน เป็นแผลอีกพี่
อืมขอบคุณครับ
ผมได้ชุดอะไรมาไม่รู้